下来，请欣赏妇女鼓为我们带来的民族舞蹈《Hao yun lai》，请用热烈的掌声欢迎。
叠个千纸鹤，再系个红飘带，愿善良的人们天天好运来。你勤劳生活美，你健康春常在，你一生的忙碌为了笑逐颜开。打个中国结，青春风见歌彩，愿祖国的日月年年好运来。你风舞太平年，你龙腾新时代，你幸福的家园迎来百花盛开。好运来，祝你好运来，好运带来了喜和爱。好运来，我们好运来，迎着好运兴旺发达通四海。叠个千纸鹤，再系个红飘带，愿善良的人们天天好运来。你勤劳生活美，你健康春常在，你一生的忙碌为了笑逐颜开。打个中国结，青春风见歌彩，愿祖国的日月年年好运来。你风舞太平年，你龙腾新时代，你幸福的家园迎来百花盛开。好运来，祝你好运来，好运带来了喜和爱。好运来，我们好运来，迎着好运兴旺发达通四海。好运来，祝你好运来，好运带来了喜和爱。
yun lai，我们好运来，迎着好运兴旺发达通四海。
啊，就是丰顺妇女鼓啊的演出，我们再报以热烈的掌声，鼓励鼓励。啊，接下去呢，啊，请我们丰顺会馆妇女股全体同仁上台。ค่ะขอเรียนเชิญคณะสตรีขึ้นบนเวทีนะฮะคณะสตรีฮงสุนทุกท่านนะฮะขอเรียนเชิญบนเวที อ่านักนักเต้นอยู่ข้างหน้านะฮะนักเต้น ขอเรียนเชิญนักเต้น นั่งข้างหน้าเลยฮะนักเต้น ค่ะแล้วก็คณะสตรีอยู่ข้างหลังค่ะตรงกลางตรงกลางเว้นไว้เว้นไว้ตรงกลางเว้นไว้ ขอไม่ชิดนะขอไม่ชิดยืนข้างหลังหน่อยค่ะท่าน ท่านท่านประธานถือดึงข้างหลังเราจะมีพิธีเดี๋ยวนายกจะมอบดอกไม้ยืนข้างหลังมา มามายืนถอยหลังตรงกลางเว้นช่วงเว้นช่วงถอยหลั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 งหน่อยถอยหลังหน่อยอ่าถอยหลังอ่าถอยหลัง อ่าพูดเลยเรียนเชิญท่านนายก
ลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมฮงสุน
อ่ามอบดอกไม้
คุณสุมิตรหล่อกิติยกุลขึ้นมอบดอกไม้ที่ระลึกด้วยครับ
ให้กับคณะสตรี
ให้แก่คณะสตรี
啊，我们恭请啊罗豪杰主席献鲜花给我们丰顺会馆的妇女股，掌声有请。เออท่านมาดามติงยังอยู่เปล่าคะ ยังอยู่ไหมมาดามติง ยังอยู่ใช่ไหมอ่า我们丁夫人丁夫人是我们泰国丰顺会馆啊永远荣誉顾问，我们掌声有请我们的丁夫人。
ขอเชิญมาดามติงขึ้นบนเวทีด้วยครับ ลำดับถัดไปมาดามคุณมาลีติงนี่มอบดอกไม้ที่ระลึกให้แก่คณะสตรีครับผม ลำดับถัดไป ท่านนายกคุณสุมิตรหลอดกิริยกุลจะมอบเค้กที่ระลึกให้แก่คณะสตรีสมาคมฮงสุนเนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้งสองปี ขอเชิญ
啊，接下去是我们泰国风俗会馆主席罗豪杰啊赠送蛋糕给我们风俗妇女股成立二周年纪念，我们掌声。เชิญท่านประธานด้วยกันแล้วแล้วก็ดอกไม้ออกเอาออกเลย我们ให้ให้ให้กับสตรีทางนี้เลยถือไว้ช่วยกันถือ เพื่อฉลองครบรอบสองปี นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งสองสามช่วยกันนะช่วยช่วยกันเป่านะคะ ต้องเป่าก่อนต้องเป่าก่อนสักครู่ก่อน อ้าวขอเพลงด้วยนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ 祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。 Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อ่ะเชิญเป่าเค้กค่ะ ค่ะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม สุขสันต์วันเกิดคณะสตรีฮงสุนค่ะ ค่ะ ขอยืนชิดๆแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ ขอขอนักช่างภาพด้วยนะคะ
ขอขอบคุณท่านนายกสมาคมฮงสุนคุณสุมิตรหล่อกิติยกุล มาดามมาลีติงนะครับ แล้วก็คณะสตรี สมาคมฮงสุนด้วยครับ